สาเหตุแรกที่ท่านมักจะนอนไม่หลับ เกิดจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูงครับ ใช่ครับ น้ำตาลในเลือดสูง ฟังไม่ผิดครับ น้ำตาลในเลือดสูงไปเกี่ยวอะไรกับการนอนไม่หลับ เนื่องจากเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินในเลือดท่านจะสูงตาม ซึ่งตัวอินซูลินเนี่ยผมเคยบอกหลายครั้งแล้ว อินซูลินสูงไม่ดี อินซูลินต่ำดี อินซูลินสูงทำให้ท่านเป็นโรคเยอะแยะ และอย่างหนึ่ง ที่เกิดจากภาวะอินซูลินสูงก็คือการทำให้ปัสสาวะบ่อยนั่นเองครับ เนื่องจากฮอร์โมนอินซูลินนั้นไปกระตุ้นระบบประสาทที่ชื่อว่าซิมพาเทติกหรือระบบประสาทที่มีผลทำให้เราปัสสาวะบ่อยๆนั่นเองครับ บางคืนเนี่ยนะท่านอาจจะตื่นขึ้นมาปัสสาวะเนี่ย สามถึงสี่ ครั้งเลย ซึ่งเป็นอาการนำของผู้ป่วยที่ เข้าใกล้จะเป็นเบาหวานแล้ว แล้วถ้าท่านรู้ตัวแล้วแก้ไขตรงนี้ทันนะ ท่านอาจจะไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิต แต่ถ้าท่านปล่อยปละละเลยแก้ไขไม่ทันจบครับ ต้องมานั่งกินยาเบาหวานกันไปตลอดชีวิต กินไปกินมานะครับ น้อยนักที่จะหยุดยาได้ ต้องฉีดยาเบาหวานเข้าไปอีก ฉีดแล้วก็ฉีดเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการป้องกันและสังเกตให้ดีครับ ไปสังเกตดูครับว่าท่านมีปัญหาปัสสาวะบ่อยหรือเปล่า โดยเฉพาะตอนกลางคืน ถ้ามากกว่า สอง ครั้งแปลว่ามีปัญหานะครับ ใครปัสสาวะบ่อยมากกว่า สอง ครั้งต่อคืนนะครับ พิมพ์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ อยากจะรู้จริงๆว่าใครปัสสาวะบ่อยมากๆนะครับ แต่ถ้าใครปัสสาวะปกติ พิมพ์คำว่าปกติมาดูกันครับ ดูซิว่าใครจะเยอะกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆนั้นก็คือการลดน้ำตาลนะครับ และการทำ intermittent fasting ครับ การลดน้ำตาลก็คือการทำ ketogenic diet หรือ low carb diet นะครับ เพื่อการทานคาร์โบไฮเดรตให้ต่ำที่สุดนะครับ น้ำตาลเนี่ยมาจากทั้งตัวน้ำตาลเอง มาจากแป้ง มาจากข้าว มาจากพืชผักหัวที่เติบโตใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ทาน low carb diet หรือ ketogenic diet นะครับ โอกาสที่จะเป็นเบาหวานนั้นจะลดต่ำลงมากๆครับรวมทั้งถ้าเกิดใครทำ intermittent fasting นะครับ รวมก็คือการทานอาหารสลับมีช่วงหยุดทานอาหารมากกว่า สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวันนะครับ โอกาสที่จะเป็นเบาหวานก็จะลดต่ำลงมากครับ เพราะภาวะน้ำตาลสูงในเลือดของท่านจะหายไปและดีขึ้นมากๆ ทำให้อินซูลินในเลือดของท่านนั้นอยู่ในระดับเหมาะสม ช่วยให้ชีวิตของท่านยอดเยี่ยมและนอนหลับสนิทนั่นเองครับ